มาครับทุกคน มาดูสาวเปียแพ็คหอยกันครับ วันนี้อาจจะลงสองคลิปเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไม่แน่ก็อาจจะลงคลิปไปส่งหอยอีกคลิปนึงครับ
คลิปโศกหอยอาจจะลงตอนบ่ายเนาะ บ่ายตอนเย็น
นี้สาวเปียก็ ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากกิน ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับทุกคน
เนาะสาวเปียลืม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวไทยและสาวเปียในเช้าวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ว่าจะไปส่งหอยครับ แต่ว่าจะแพ็คของไว้ส่งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เพราะว่ากว่าจะกลับมาครับทุกคนก็จะแพ็คของรอไว้เลย เพราะว่าวันนี้มีนัดส่ง อ่า ส่งหอยให้พ่อแม่พี่น้องหลายคนอยู่ครับ ก็ประมาณสิบกว่าโลได้เนาะสาวเปีย
ค่ะ สิบกว่าโลค่ะ
นี่ครับ หอยจูบที่จะส่งให้พ่อแม่พี่น้องวันนี้ มีแต่หน่วยสวยๆเลยครับ หน่วยอ้วนๆหน้าเต็มๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
หน่วยเล็กนี่บางหน่วยนี่ อ่า ใหญ่กว่านี่อีกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อ่า ใหญ่กว่าแบบหน่วยใหญ่ๆบางทีเนาะ เพราะว่าน้องอ้วนครับ
น้องอ้วนค่ะ
น้องหน้าเต็ม นี่ อันนี้ก็ยืมยายมาก่อนเนาะ ของสาวเปียสั่งมายังไม่ทันมาครับทุกคน เป็นถุงตะข่าย แล้วก็นี่กล่อง วันนี้ออเดอร์ก็จะมีหอยเป็นหอยเชอรี่ครับทุกคนกับหอยจูบ แต่ว่าหอยจูบจะเยอะกว่า
หอยจูบถ้าเป็นรวมไซส์ก็จะแบบนี้เนาะบ่าวไทย
เป็นคาค้าครับผมจะเป็นรวมไซส์
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อย่างเดียวสาวเปียก็จะคัดให้เป็นตัวใหญ่ๆกับไซส์กลางนิดนึงเนาะแบบนี้ปนๆกันไปค่ะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นไอ้นี่รวมไซส์สาวเปียก็จะคะไปเลยค่ะ
เอาครับทุกคน เดี๋ยวไปดูสาวเปียแพ็คของกันครับ มาครับทุกคน มาดูสาวเปียแพ็คหอยกันครับ วันนี้อาจจะลงสองคลิปเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไม่แน่ก็อาจจะลงคลิปไปส่งหอยอีกคลิปนึงครับ
คลิปโศกหอยอาจจะลงตอนบ่ายเนาะ บ่ายตอนเย็น
นี้สาวเปียก็ตื่นมาแต่เช้าครับ ก็บ่าวไทยก็มาแพ็คของไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราส่งหอยกลับมาก็เที่ยงบ่ายครับทุกคน ก็จะได้ไม่ต้องรีบเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
สาวเปียก็จะไปชั่งถุงละโลถุงละโลครับ ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากกินก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับทุกคน
สาวเปียลืม
สาวเปียไม่ได้ใส่แค่วันเดียวเลยวิธีการล็อก
สาวเปียลืม เพราะว่าอายุแปลก
สาวเปียจะเบลอๆนะครับทุกคนเพิ่งตื่น บ่าวไทยลุกมานานแล้วครับ นี่ครับทุกคน โลนึงก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงสวยๆเลยครับ พอดีงามครับ ที่ว่าต้องใส่ถุงตะข่ายเพราะว่าให้น้องระบายความร้อนเนาะ
ค่ะ
น้องจะได้ไม่อับไม่ชื้นครับผมน้องจะได้ไม่คายตัวเพราะว่าน้องเข้าไงแล้วเนาะ
ค่ะ
หอยที่เรากลัวมาคือเป็นหอยเข้าไงหอยจำศีลครับน้องก็จะอยู่ได้นานครับเวลาพ่อแม่พี่น้องท่านไหนซื้อไปก็
เอาไปผูกไว้เนาะ
อ่า เอาไปผึ่งไว้ครับเอาไปผึ่งแบบที่บ่าวไทยผึ่งไว้นี่ครับผึ่งใส่กระสอบไว้ เวลาเสร็จ เวลาจะทานก็เอาน้องไปล้างน้ำไปแช่น้ำให้น้องคายดินออกแล้วก็ค่อยเอามาทำกินครับผม ก็จะไม่โลเป๊กหรอกครับสาวเปียก็จะใส่ไปโลหน่อยๆแต่ว่าถ้าว่าแถมก็จะแบบ จะยากหน่อยครับเพราะว่า ออเดอร์หลายเนาะสาวเปีย คนสั่งเยอะครับแล้วก็ คนหอยก็เอ้ยไม่ใช่ คนหาโซกหอยก็ได้กันไม่เท่าไหร่ครับก็ต้องเก็บรวบรวมกันไว้เพราะวันนี้เพราะช่วงนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้วันละนิดวันละหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้จะลองไปดูอีกที่หนึ่งครับทุกคนว่าจะมาหรือเปล่า หน่วยก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน นี่เดี๋ยวซะบ่าวไทยให้ดูนี่หอยจูบ
หน่วยใหญ่ก็
บางทีหน่วยใหญ่ก็ใหญ่เลยนะครับถ้าแบบนี้เต็มปากเต็มคำแน่ทุกคน
ถ้าแบบใหญ่แบบนั้นก็จะขาย เราจะเลือกเนาะคัดไซส์เนาะ
นี่ครับทุกคน
คัดแต่หน่วยใหญ่กับหน่วยกลางแต่ถ้ารวมไซส์ก็จะมีหมดแหล้วค่ะ
ตัวเล็ก นี่ครับ
แต่เล็กมากเปียก็ไม่ได้เอาให้
ถ้าเกิดเป็นเป็นหน่วยใหญ่อย่างเดียวเนาะนี่ครับจะเป็นรุ่นนี้เลยทุกคน
ค่ะ
พวกนี้คือรุ่นคลาสไซส์ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ครับหน่วยเล็กจะเป็นอะไรครับทุกคนหน้าน้องเต็ม ดูครับ มามาดูสาวเปียต่อ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวช่วงนี้บ่าวไทยจะไม่พูดแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวไทยจะไปตอนไปตัดคลิปเดี๋ยวบ่าวไทยจะไปกอเอากอให้มันไวๆหน่อย แต่ตอนนี้ก็จะให้ดูสาวเปีย ไอ้นี่เลย ให้ดูสาวเปีย เอาหอยใส่ถุง สาวเปียยังไม่อยากให้เห็นหน้าครับทุกคนสาวเปียหน้าสดครับตอนนี้เพิ่งตื่นหน้าจะแบบเบลอๆหน่อย แต่ตอนแพ็คของบ่าวไทยก็จะเป็นคนแพ็คเหมือนเดิมนะครับ สาวเปียก็จะเอาหน่วยเล็ก <coughs> สาวเปียก็จะเอาหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ครับคล้ากันครับทุกคน ให้มันแบบว่าในถุงนึงนี่คือมีแบบไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นี่รวมกันเลย เพราะว่าอ่า ทำเป็นแบบว่าคัดคัดแบบคละไซส์อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดหน่วยใหญ่ก็คือจะหน่วยใหญ่อย่างเดียวเลย วันนี้ก็จะไปหาหอยกับกับแม่ใหญ่กับยาย ไปก็จะได้กลับเร็วครับทุกคน เพราะว่าต้องกลับมาส่งของอีกก็เลยแพ็คของไว้ก่อนเลยเวลากลับมาจะส่งหอยจะได้ ไม่ต้องรีบเท่าไหร่ ก็มาเตรียมของแล้วก็ไปเลย ส่งประมาณห้ากล่องนอกเสาเปีย
ค่ะ
หอยจูบด้วยครับแล้วก็หอยเชอรี่ ที่ลงแล้วสาวเปีย
หกถุง
ไม่พอแล้วเนาะ จะต้องไปหาอีกหน่อยครับ ดูเหมือนว่าจะได้แค่แปดถุง
ถ้าเอาอันนั้นใส่ก็จะได้อยู่หรอกบ่าวไทย แต่ว่าน้องยังแห้งไม่ดีค่ะ
โลนึงก็เยอะนะครับทุกคน ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หลายเติบอยู่ อ้าวโลสุดท้ายครับทุกคนสำหรับหอยจูบ เดี๋ยวต่อไปสาวเปียก็ จะแพ็คหอยเชอรี่ต่อ แต่ว่าหอยเชอรี่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากอยากทานก็สามารถสั่งได้ครับ เพราะว่า อ่าหอยเชอรี่เราก็ต้องคัดนะสาวเปีย
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนหอยจูบครับทุกคน หอยเชอรี่ก็ต้องคัดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพอแพ็คของเสร็จพอแพ็คหอยเชอรี่เสร็จเดี๋ยวบ่าวไทยก็จะตัดภาพไปตอนแพ็คกล่อง แพ็คใส่กล่องให้พ่อแม่พี่น้องดูอีกละ อ่ากันอีกรอบนึงครับ ไปครับทุกคน ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้ทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วครับทุกคน หอยจูบเก้าโลครับผม แล้วก็หอยเชอรี่สามโล นี่ สาวเปียก็จะเขียนไว้เลย ของใครของใครของใครมั่ง นี่สาวเปียก็จะมาทำการใส่กล่อง ของแม่คนนี้มีหอยอะไรมั่ง
หอยรวมสองโลค่ะ
จะเป็นหอยจูบนะครับค้าไซส์รวมสองโลครับทุกคน สาวเปียก็จะทำการแพ็คของ ทับชื่อหรือเปล่า
ทำซื่อสอบเปียไม่เป็นไรหรอก เห็นแล้วจ้ะ
ใช้แล้วก็เซฟใส่ที่เรา กล่องหน้าใช้แล้วก็เซฟใส่ แพ็คเสร็จแล้วครับกล่องหนึ่ง
อืม
วันนี้มีเห็ดอะไร มีหอยอะไรมั่ง
เชอรี่หนึ่ง
เชอรี่หนึ่งครับ
แล้วก็เชอรี่สอง
หอยเชอรี่สองหอยรวมหนึ่งเหรอ
ค่ะ
อันนี้ของคุณแม่อะไร คุณแม่ทองจันทร์เหรอ
ค่ะแม่ทองจันทร์
แม่ทองจันทร์ก็สั่งหอยเชอรี่สองโลครับทุกคน แล้วก็หอยจูบหนึ่งโล ที่ต้องใส่ถุงตะข่ายก็เพราะว่าจะให้น้องได้ อ่า ระบายความร้อนครับทุกคน
หอยรวมสอง
อันนี้ของคุณแม่อะไร
ธัญภา
นี่ของแม่ธัญภานะครับ หอยรวมสองโล หอยจูบรวมคาไซส์
หอยจุ๊บ หอยเชอรี่
นี่จะเป็นหอยจูบหนึ่งโล หอยเชอรี่หนึ่งโลครับผม อันนี้ของแม่อะไรเอ่ย แม่ตายเหรอ
แม่ตาค่ะ
ก็เหลือคนสุดท้ายครับผม เหลือของคุณแม่อะไร
หยาดฟ้า ฟ้าหยาด แม่ฟ้าหยาด
คุณแม่ฟ้าใหญ่ก็จะเป็นหอยจูบรวมครับ สามโล
สาม
กล่องนึงก็ใส่ได้สามโลพอดีครับทุกคน กล่องสุดท้ายแล้วครับทุกคน เอาสาวเปียเอาเรียงขึ้นมา ห้ากล่องครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปจัดส่งให้พ่อแม่พี่น้องตอนโศกโศกหอยเสร็จครับผม
ส่งหอยกลับมาเนาะบ่าวไทย
เดี๋ยวกลับมาจากโศกหอยเดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะไปส่งของให้ครับ ก็พ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับ ทุกคนหอยจูบหอยเชอรี่ ทักมาคุยกันได้ครับผม คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็จะเป็นคลิปของการแพ็คของเนาะไว้ส่งของให้ลูกค้าไว้ส่งของให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็จะเป็นหอยจูบหอยเชอรี่ เอาละครับทุกคนคลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พิกัดก็บ้านตัวเองเนี่ยนะครับ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อุดหนุนบ่าวไทยกับสาวเปีย แล้วก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวไทยกับสาวเปียมาเสมอนะครับ ทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ